สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 กันยายนนะครับ 2564 วันนี้อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ ว่างๆครับ หลังจากที่ผมสั่งกล้วยหอมทองมา 100 หน่อนะครับ
นี่
นี่นะครับ วันนี้ก็
ปลูกเสร็จแล้ว
ลงมือปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคุณพ่อนะครับ เป็นคนขุดแล้วก็มีหลานครับผม น้องกอย่ากับคุณแม่ครับนนช่วยกันปลูกครับวันนี้แอดมินซื้อหวยนะครับ ซื้อ58ครับ5885แต่หวยออกวันนี้5 เอ้ย75นะครับ ก็กินแห้วไปตามระเบียบครับผม
เดี๋ยวมาความคุณ
ยอดของทุเรียนนะครับ ก็เริ่มแตกแล้วครับผม นี่
แม่ไหน
ยังไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ผ่านมาปลูกวันที่ 19 วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 แล้ว กี่วันแล้วเนี่ย
11 28
กี่วันก็ช่างครับผม นี่แหละครับ นี่น้องกอย่าปลูกกล้วยไปหลายต้นเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ ตอนนี้ทั้งกล้วย และก็ทุเรียนนะครับ กล้วยก็100 กว่าต้นครับประมาณ110 115 ต้นประมาณนั้นครับผม แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะนำมาลง ก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จะลงประมาณครึ่งหนึ่งของทุเรียนครับ เพื่อไม่ให้มันรกเกินไปครับผม ตั้งแต่วันที่ถ่ายคลิปนะครับ จนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ฝนตกทุกวันครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน นี่นะครับ บรรยากาศดีๆครับ ยามเย็น วันนี้น้องกระย่ามาช่วยปลูกกล้วยนะครับ นี่แหละครับ อาชีพเกษตรกรครับ แอดมินก็เพิ่งเริ่มลองทำครับ เหนื่อยครับ แต่อยากลองดูว่ามันจะสำเร็จไหม น้องกอย่าปลูกไปกี่ต้นวันนี้
ไม่รู้
ฮะ น่าจะจำไม่ได้ครับ เพราะว่าปลูกเยอะมาก ใช่ไหมครับ เท่าไหร่ ฮะ น้องกอย่าจำไม่ได้ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นปลูกหญ้านะครับ ตรงโน้นเลยครับผม ตรงขอบรั้วนี่ครับ นี่ครับ จะปลูกให้ทั่วเลยครับ แบบ เป็น กำแพงครับผม กั้นทั้ง ยาจากที่อื่นครับผม ถ้าช่วงเป็นหน้าที่เขาทำเกษตร หน้าเขาปลูกผักปลูกหอม ปลูกพริกอย่างเงี้ยก็ เขาฉีดยากันเยอะมากครับผมแถวนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูยอดทุเรียนกันก่อนครับผม เดี๋ยวหาว่ามาดูสวนทุเรียนแล้วไม่มีอะไรให้ดู นี่ครับ ยอดทุเรียนนะครับ
ลุง
มีตั๊กแตนด้วย อันนี้มีแผนว่าจะ ฉีดยา ใส่ปุ๋ยก็ 15 วันครั้งหนึ่งนะครับ มาดูตัวที่อยู่ในร่มนะครับ นี่ครับผมกำลังสวยเลยครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับ <laughs> อีกไม่นานน่าจะได้ตัดหญ้ากันแล้ว ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่า ถูกใจคลิปนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ในการทำการเกษตร หรือว่าการทำคลิป ต่อไปออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ช่วงนี้แอดมินก็ขี้เกียจอ่าน หนังสือนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ